ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ ทูไนท์โชว์ และแน่นอนครับนี่คือช่วง Amazing ต่างแดน Amazing ต่างแดนของเรายังคงอยู่ในสเปนนะครับในสัปดาห์ที่แล้วท่านก็ได้ทานข้าวกับเราไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ชื่อว่า
ชื่อว่าบี
พี่เอยอะ
เอ อ่ะ
ซึ่งขอบอกจริงๆเลยท่านผู้ชมอร่อยจริงๆนะถ้าทำได้ตามนั้นทุกๆอย่างนะครับอร่อยเอ่อเรียนบอกซ้ำย้ำกันอีกครั้งนะฮะน้ำซุปน้ำสต๊อกที่เราใส่ไปเป็นน้ำสต๊อกไก่นะฮะแล้วเวลาเราใส่เราใส่หมดเลยนะฮะเรามาเติมตอนหลังอีกต้องเติมท่วมแล้วมันจะกินได้
มันเหมือนกับการหุงข้าวแบบว่าเอ่อไม่ต้องดง
ครับ
ครับ
หุงข้าวแบบว่า
ไม่เช็ดน้ำ
เออ
เขาเรียก
อะไร
ดงนั่นแหละฮะ
อ๋อ
แถวบ้านเรียกดง อ๋อนี่เด็กกรุงเทพไงเขาไม่เหมือนเด็กฝรั่งเศสเราเออยูโอเค
เออ เออ
อะไรไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องด้วยผม
เออ
วิธีการดงข้าวไง
ไม่รู้ผม ผมไม่รู้เรื่องผมอยู่ที่สเปนอยู่
ทำไม
อ๋อ
การไปสเปนของเราครั้งนี้นะฮะเราได้พาท่านไปเที่ยวแล้วก็ได้เห็นภัตตาคารที่เก่าแก่
เวลาดงนี่ต้องใช้ไม้ขัดหม้อป่ะ
ที่สุดในโลกใช้ใช้หน่อยใช้
ต้องใช้ไหมคะ
เก่าแก่ที่สุดในโลกมาเรียบร้อยแล้วเอียงตรงนี้เลยแล้วก็เท
มันต้องเอียงด้วยใช่ไหม
ไปทางด้านโน้นดีกว่าทางด้านโน้นเขาดมเขากำลังดมข้าวกันอยู่ ท่านผู้ชมครับวันนี้ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่มาดริดสเปนอีกครับ
ใช่แล้วครับเราอยู่ที่มาดริดกันอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วกันนะครับเพราะว่านานๆเราจะไปกันทีนะครับ
ดูความสวยของเมืองไงฮะ
เอาเอาเป็นว่าผมแนะนำนะครับ magazine ที่อยากจะได้ location เป็นต่างประเทศอ่ะถ้าไปมาดริดเมืองเดียวนะไปเลือก location ได้ทุกผนังตึกเลยอยากตึกโรมันอยากตึกกรีกอยากตึกแบบสไตล์ colonial มีหมดทุกแบบครับ
ชอบที่คุณน้อบอกคุณนวัดบอกว่าทางเวลาเราไปสเปนเอากล้องถ่ายไปตรงไหนก็ได้
อ่ะ ครับ ครับ ถูกต้อง
มันสวยหมดที่มาดริดมัน
สวยหมด
โดยเฉพาะฤดูที่ไปถ่ายมาเนี่ยต้องบอกตรงๆเป็นฤดูที่ใบไม้ยังไม่ผลินะครับเกือบๆจะผลิแล้วมันคลาสสิกอ่ะไปดูที่แรกนะครับเราจะมาดูว่ามีอะไรที่แปลกๆน่าสนใจอีกอยู่ในมาดริดมาดริดบอกแล้วว่าเป็นเมืองที่แบบมีหลายๆอย่างผสมผสมกันเดี๋ยวท่านผู้ชมเกิดมีโอกาสได้ไปจะงงว่าอยู่ๆมันมีอะไรเป็นอียิปต์โผล่ขึ้นมากลางเมืองเบ้อเริ่มเทิ่มขนาดนี้
สวยจริง
อยู่บนเนินเขาทั้งเนินอยู่ๆมันจะมาเป็นอียิปต์มากมายขนาดนี้เพราะว่าที่นี่ชื่อวัดเดบดนะครับเดบดซึ่งเป็นวัดของคนอียิปต์
วัด
แต่ไม่ได้วัดมาสร้างที่นี่แต่วัดนี้ถูกยกมาทั้งวัดทางตอนใต้ของประเทศอียิปต์ยกมาให้เลย เวลาคนเราปลื้มใจกันชอบกันรักกันตอบแทนบุญคุณกันเขายกวัดทั้งวัดให้เลยนะ
เดี๋ยว จริงๆให้งานประติมากรรมก็
ไม่ได้นี่อ่านได้เลยนะฮะเขายกมานะฮะจริงๆแล้วอยู่อยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศยกมาทางวัดเนื่องจากว่าประเทศสเปนให้การช่วยเหลือทางด้านการจัดการองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมโดยเฉพาะเรื่องของการทำเขื่อนที่อัสวาน เพราะว่าการทำเขื่อนอัสวานในประเทศอียิปต์เนี่ย ขอความช่วยเหลือไปหลายประเทศและประเทศที่ให้หนึ่งให้ความช่วยเหลือก็คือประเทศสเปนปลื้มใจมากที่มาบอกเรื่องการศึกษามลภาวะสร้างเขื่อนยังไงจะได้ดูดีเพราะฉะนั้นเมื่อสร้างเสร็จ ตอบแทนด้วยการถอนวัดทั้งวัดแล้วก็ลำเลียงไปให้
เอามาประมาประกอบใหม่ที่นี่
นะ มาประกอบใหม่ที่นี่นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเวลาที่ย้ายมาก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์มากเพราะว่ามีบางส่วนหายไปนะครับก็เลยมีการเพิ่มเติมเป็นวัสดุอุปกรณ์ของท้องถิ่นที่นี่วัดนี้สมัยสร้างทางตอนใต้ของอัสวานนั้นสร้างก่อนคริสตศักราชอีกสองร้อยปีเท่ากับประมาณ สองพันสองร้อย ปีที่แล้วในการจัดการครั้งนี้ปรากฏว่าไม่ได้ยกวัดให้เฉพาะสเปนวัดเดียวนะฮะยังยกอีกหลายวัดให้กับอิตาลีให้กับสหรัฐอเมริกาและเนเธอร์แลนด์ด้วยเพราะฉะนั้นหมดวัดไปทั้งหมดสี่วัดนะฮะ
แต่ก็เป็นการแทนคำขอบคุณนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าเวลาขอความช่วยเหลือแล้วได้รับความช่วยเหลือเนี่ย
แทนคำขอบคุณ อ่ะ
ก็ปลื้มใจ
นะฮะเราเดินทางกันต่ออยู่ในมาดริดนะครับเราจะมีเขตเมืองเก่าอยู่ด้วยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราน่าจะไปถ้าเรามีโอกาสได้ไปนะเราควรจะไปตลาดไฮโซแบบนี้
นี่
นะครับเขาเรียกว่าย่านพลาซ่ามายอนะครับสมัยก่อนเป็นที่ชุมนุม
ครับ อืม
นะฮะเป็นที่จัดงานเอิกเกริกในสมัยตั้งแต่ในสมัยจักรพรรดิองค์แรกๆของเขาปัจจุบันเป็นที่รวมพลเฉพาะคนที่เลิกงานร้านอาหารทั้งสแควร์เลยครับ
อืม มันชื่อจัตุรัสอะไร
ถูก จตุรัสจตุรัสพลาซ่ามายอ
พลาซ่าเดอมายอ
พาซามายอ
นะครับ มายอมีที่เดียว
มายอ
มีที่เดียว
จะบอกให้เลยครับว่ามันเหมือนกับย่านที่แบบ คลาสสิกผสมนีโอคลาสสิกรุ่นใหม่ผสมกับรุ่นเก่า
อืม
นะฮะร้านนี่จะเป็นแบบเออมาดูข้างหน้าร้านจะดูใหม่ใหม่
เดินเดินหน่อย
modern modern แต่ว่าพอเมื่อเข้าไปข้างในก็จะคลาสสิกด้วย
เก่าๆ
อืม
หลังจากพลาซ่ามายอเดินผ่านมาประมาณสักไม่ถึงร้อยเมตรติดกัน
อืม
อันนี้ยิ่งเหมาะใหญ่เลยนะฮะเป็นตลาดซันมิเกลคุณจำชื่อนี้ด้วยเลย
โอ้โห นี่
ซันมิเกลอ่าฮะ
ซันมิเกล Market you know
อันนี้
ซัน
โอเค
เป็นเป็นไฮโซติดแอร์
มิเกลเนี่ย เฮ้ยเก่งมากเลยอ่ะต่อเลยฮะไซโซ
อันนี้เป็นตลาดไฮโซติดแอร์นะครับเข้าไปข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนตลาดสด
สวย อืม
อืม
ถูกป่ะ
เนี่ยดูตาม
เฮ้ยเก่ง
เป็นตลาดสดนะครับ
ดูตามนี้ไปได้เลยเห็นเลย
อ่ะเลย
แล้วก็
หนึ่งเก้าอะไรหนึ่งเก้าอะไร
แล้วก็อยู่ในห้องแอร์
สองห้า
หนึ่งเก้าหนึ่งห้าถ้าจำไม่ผิดนะหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งห้าโอเคโทษทีหนึ่งเก้าหนึ่งห้า
หนึ่งเก้าหนึ่งห้าคือเปิดกันมาตั้งแต่บอกเป็นเป็นร้อยปีที่ผ่านมาพอดี celebrate ได้เลยอะฮะ
อ่า อ่า
เป็นตลาดโบ
ร้อยปีพอดีเลยด้วย
ใช่ฮะเป็นตลาดโบราณแต่เอามาทำให้คนรุ่นใหม่ได้ชื่นใจ
อ่า อืม
ติดแอร์เลือกร้านอาหารที่อร่อยอร่อยนะครับเหมือนแบบเลือกมาจากครัวคุณต๋อยโดยเฉพาะเลย
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ ถ้าไม่อร่อยไม่ดังไม่ต้องเข้าเขาจะมีการประมูลกัน
ไม่ได้มา อืม อืม
แล้วถ้าฝีมือตกเชิญออกร้านต่อไปต่อคิว
ใช่ใช่ ใช่
มีทั้งหมด
ที่นี่เป็นอย่างนี้
มีจริงๆครับมีทั้งหมดจะบอกให้ทำไมถึงต้องต่อคิวทั้งหมดจริงๆเลยนะมียี่สิบล้านเท่านั้น
อืม
ยี่สิบล้านเท่านั้นเพราะฉะนั้นซันมิเกลเนี่ยคนจะมาคือจะมากินอาหารยี่สิบร้านเท่านั้น
อร่อยอร่อย
ใช่
ถ้าร้านนี้ออกร้าน ถึงจะมาแทนที่นะครับแต่ในแต่ละร้านส่วนมากจะขายอาหารประเภทเดียวแต่ว่าอาจจะมีหลายอย่างเช่น
อืม นี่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 
อันนี้ขายซีฟู้ด
โอ้โห
ก็จะเป็น everything seafood
นี่ก็เรียกว่า หอยนางรม
ครับแล้วก็คุณก็จะกินอย่างนี้เลยเป็นถาดๆไป
ใช่แล้วก็บีบด้วยมะนาวของเขานะฮะ
เนี่ยมะนาวเขาทานกับอะไรรู้ไหมฮะเขาทานกับไวน์
ครับ
ไวน์ขาว
ขาว แล้วไวน์เนี่ยจะต้องเป็น
อืม
table wine ของเขาอะ
อืม
แล้วเวลาเขาเสิร์ฟมันแบบ country country คือเปิดมาตู้แช่ปั๊บหยิบขึ้นมาปั๊บไม่ต้องมาถามว่าปีอะไร กินตามออเดอร์ที่คนคนขายเป็นคนสั่งให้กิน
อืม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 
อ๋อ
ใช่
และแต่ละร้านเขาต้องพยายามรักษาคุณภาพเขาอะท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดว่าคุณภาพไม่ดีโดนเอาออกอะนะ
อ่ะ ถูก โดนเอาออกครับเอาออกจริงๆอันนี้
เออ เนี่ยน่ากินไหมล่ะ
นี่อยากกินมาก
อันนี้เป็นเขา snack
อันเนี้ย
เราเคยกินแล้วไง
snack ขึ้นชื่อที่
บอกได้เลยว่าเหมือนจะอร่อยนะ
อ่าแต่
ไม่อร่อย
<laughs> ถูกอันนี้
หน้าตามันน่ากินนะ
อันนี้ผมเห็นด้วย
มันเป็นเหมือนแป้งธรรมดา
เออแป้งธรรมดา
แป้งธรรมดามันคือชูโรส
แต่เขากินกันนะชูโรสเขากินอืม
เขากินกับอะไรรู้ไหมครับเขากินกับช็อกโกแลตเหลวที่กำลังร้อนๆอ่า
ใช่ เอามาจิ้มไงมาจิ้ม
dip เข้าไปก็จิ้มเข้าไปจิ้มเสร็จแล้วก็กระดกทั้งแก้ว
เออ
ช็อกโกแลตจะท่วมมากมันจะอร่อยมากอันนี้ทุกร้านมีหมด
นี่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  นี่เราทำไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อะ อะไรที่เป็น culture อาหารที่เป็นวัฒนธรรมไม่มีอะไรหลงมีที่นี่อย่างละร้านเช่นสมมุติว่าคุณโก้อยากจะขายข้าวผัดสเปนนี่สีดำนี่คืออะไรรู้ป่ะข้าวผัดสเปนอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งใส่หมึก
อืม ใส่หมึกใส่หมึกหมึก
สีหมึกฮะสีหมึกฮะหมึกดำอ่ะอ่าหมึก
หมึกปลาหมึกอะนะ
อ่าหมึกดำๆของปลาหมึกนี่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 ขาหมูดำ
ปลาหมึก อ่า มีร้านเดียวเขา
อืม
select base นะก็คือว่าร้านเดียวของแต่ละประเภท
อืม อืม
นะครับไอ
แล้วมาอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าขายแฮมอยากจะเข้ามาด้วยไม่มีทางถ้าแฮมอันนี้ยังอยู่ no way
อ่า
อ่า
โอ้
ขายได้เจ้า
ก็คือ
เออเออเออ
เดียวขายได้เจ้าเดียว
no way
เออเออ
ดีนะเท่นะ
ขายไม่ได้คอนเซปต์คอนเซปต์ขายผลไม้มีหนึ่งเจ้า
เออ มี
เท่านั้น
เท่านั้น ขายหมดเลยแต่ขอโทษนะแพงมาก
ฮะแพง
ขอโทษนะมันคือเหมือนกับบ้านเราเราก็จะไปอตกถูกไหม
นี่ไงนี่ไง นี่
แต่อตกบ้านเราอ่ะ
โอ้โหสตรอเบอรี่เขาดูดิ
เวลาขายก็ขายเหมือนกันประมาณสิบล้านไง
อ่าอ่า อ่าอ่า
สิบร้านอันนี้นะผลไม้ผมกล้าท้าได้เลยมีร้านเดียวในนี้ถ้ามีเกินหนึ่งร้านมาตัดหัวอ้อได้เลยฮะ
ใช่ครับผมไม่มีมีร้าน
อืม
ไม่มีไม่มีการันตีเพราะเป็นคอนเซปต์ผมอยากให้เอาไปใช้บ้างหนึ่งเมนูหรือหนึ่ง
เดียว
คุณ
แบบหนึ่งร้าน
คุณจำได้ว่านี่เรามาสเปนแล้วตอนที่เราไปญี่ปุ่นเราก็เจอร้านผลไม้แบบนี้นะ
เก่าแก่ที่สุดใช่เราเลือก
โอ้แต่ของเราเก่าแก่มากเลยนะที่ญี่ปุ่น
เก่าแก่มากประมาณสองร้อยปี
อ่า อ่าอ่า
นะไม่ขายอะไรนอกจากผลไม้อย่างเดียว
ผลไม้อย่างเดียว
แล้วตลาดนี้นะฝนตกฝนตกนะคุณผู้ชมก็ก็ยังคง
ครับ
สบายครับติดแอร์
สบายเที่ยวได้เลยติดแอร์
ติดแอร์
แล้วเดินโอ้โห
และทั้งตลาดนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณซื้อแล้วกลับไปกินที่บ้านทุกอย่างที่คุณอยากกินเป็นไปได้ที่นี่ทุกเวลาที่เขาเปิดเช่นคุณอยากจะกินสมมติยกเว้นผักนะคุณอยากจะกินผลไม้เขาก็จะจัดการปอกให้คุณเลย
อืม อืม
นะครับผลไม้ที่คุณรับประทานได้เลยส่วนอย่างอื่นคุณสั่งและทานที่นี่ได้เลยหรือคุณอยากจะแพ็คกลับบ้านก็ได้
คราวนี้ไปเที่ยวในเมืองกันบ้างดูท่านผู้ชมดูดิมันน่าเดินไหมล่ะ
อ่านะครับอันนั้น นะครับอ่าเนี่ยน่าเดินดูซิเนี่ย
โอ้นี่นะ
อ่า
โกะไปได้เนี่ย
นี่นี่นี่
แต่งตัวนะ
จูงมือกันอย่างนี้
นี่มีร้านช็อกโกแลตด้วยนะท่านผู้ชม
อ่าชอบ
และดูนี่ในตามตอกซอกซอยขายหมดท่านผู้ชม
ครับ อันนี้มาร้านที่ดังที่สุดนะครับเป็นร้านอ่าเป็นร้านขายอ่าขนมที่เมื่อสักครู่บอกชูโรสกับช็อกโกแลต
อ่ะ อ่า
ร้านนี้นะครับเป็นช็อกโกแลต ซานกิเนสนะครับเป็นร้านที่ดังที่สุดของเขา
อืม
ให้ไปค้นในที่ไหนก็ได้ร้านนี้ดังที่สุดเพราะ
อ่าอ่าใช่
ใน
เขาผลิต
ใช่ใช่
มาดริดในมาดริด
ได้ฮะในมาดริดเขาผลิตช็อกโกแลตด้วยตัวเองเขาไม่ซื้อช็อกโกแลตคนอื่นมาชง
นี่ไอ้ขนมที่คุณเกลียดนี่แหละ อืม อืม
สองก็คือว่าไอ้เจ้าชูโรสของเขาไม่ได้ทำเป็นแท่งเหมือนชาวบ้าน
อืมทำเป็น
เขาทำเป็นวงกลมๆเวียนกันไปเรื่อยๆแล้วเขาก็มาตัดเป็นเส้นๆเวลาขาย
กลมๆใช่ นี่นี่นี่ทอดสดๆเลยเห็นป่ะ
แล้วเขาขาย ขายดีมาก
อ่า
นะครับถ้าไปในช่วงที่แบบคนเยอะนี่ก็คือไม่มีสิทธิ์ได้ที่นั่งเลยที่นั่งเขามีทั้งข้างในและข้างนอกนะครับแล้วก็ที่นี่จะถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของมาดริดจะต้องมานั่งรับประทานชูโรสกัน
ใช่
คนดังๆประธานาธิบดีดารานักฟุตบอลร้านนี้ทางนั้นถ้ากินชูโรสต้องมาร้านนี้
เขาเอารูปผมออกไปยังพี่
เอาออกไปแล้วเอาออกไปตั้งแต่วันแรกที่คุณไปอ่ะ
คุณดู โง่เฮงร้านเขาขนาดนี้เขาจะติดรูปพวกเราเหรอ หนึ่งแปดเก้าสี่นะตระกูลเขาเริ่มผลิตทำชูโรสอะ
เดี๋ยวพี่อันนี้ถามพี่กัดหน่อย มันอยู่ใกล้ๆกับจัตุรัสหรือว่า
อยู่กลางเมืองเลยแต่เดินเข้าซอกจริงๆนะหาตั้งหลายครั้งเข้าไปในซอก
เข้าซอก เข้าซอกเข้าซอก
ที่ดูคุณดูดาราดังผมก็ไม่รู้จักเลยนะเขาบอกคุณรู้ไหมนี่ก็ star นี่ก็ star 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 โอ้โหดาราเยอะมากเขาบอกว่าถ้าคนดังในสเปนไม่มีใคร no one coming here ไม่มีใครไม่มาที่นี่
โอ้ อืม
นะ ข้างในร้านก็เนืองแน่นนะ
ข้างนอก
ข้างนอกคุณดูดิเขาขายชูโรสอย่างเดียวไม่ขายอย่างอื่นนะชูโรสกับช็อกโกแลต
อืม อ่า
only เลยนะ
ใช่แล้วจิ้มเอาจิ้มเอา
แต่ว่าเขากินพื้นที่ไปไกลริมถนนอีกไกลมาก
อืม
เพราะคิวมันเยอะ คุณดูสิดาราจากเมืองไทยไปอ่ะจะต้องไปนั่ง
นี่ฮะ ใช่ได้นั่งได้นั่งหลังสุดได้นั่งหลังสุดเลยอ่ะ
นั่งไกลมาก
ไกลอ่ะ ไอไอตอนที่คนเอามาส่งอะจากร้อนๆจนเย็นอ่ะ
ท่านผู้ชม โคตรอายเลยต้องบอกอย่างนี้นะว่าในร้านไม่มีเหรอ no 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 โอเคไม่เป็นไรก็ได้อะ
ขอให้ได้กิน
ใกล้ๆประตูหน่อยไหมอยากจะได้วิว no no no
no no
no no no ไปถนน
no
on the road
นี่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 ดูช็อกโกแลตดิท่านผู้ชมไอเนี้ยเขาใช้จิ้ม
เนี่ย
เนี่ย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 แล้วกินอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเนี่ย
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างนี้ ท่านผู้ชมไม่ใช่ช็อกโกแลตชงแบบบ้านเรานะ
เนี่ย เนี่ยโอ้โหดูทำหน้าทำตานะท่านผู้ชมหน้าหมันไส้มาก
มันเดิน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  เหี่ยวมากเลย
หน้าหมันไส้มากท่านผู้ชมดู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 
ในในอย่างงี้อย่างงี้อย่าง งี้นี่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 
ดูดูท่านผู้ชมดู
เนี่ยอืม
และไอ้ของอร่อยอร่อยอย่างงี้ถึงมือพวกเราไหม
ไม่มีไม่ผมเชื่อเจ้าของร้านผมไม่ใช่เจ้าของร้านเจ้าของไม่อยู่ผมเชื่อคนบริกร
ไม่มีไม่มี อ่า
เขาบอกว่าชูรสของเขาจะต้องกินภายในหนึ่งชั่วโมง
อ๋อ
ผมก็เลยบอกว่าตายแล้วผมมีพิธีกรที่ในเมืองไทยอีกสามท่าน
ที่หิวกระหาย
อยากจะรับ อยากจะรับประทานมันช่างน่าเสียใจเหลือเกินสามหนึ่งชั่วโมงคงไม่รอดแน่เพราะฉะนั้นกินแล้วก็มาบอกว่าอร่อยสุดๆนะคุณฮีด
ไม่ต้องกลัว
confirm ฮะ
ไม่ต้องกลัว
ครับ
ฮะ
เดี๋ยวเราไปกันสามคน
โอเค
อ่าไปไหน
ไปมาดริดเหรอฮะ
ไปไหน
ฮะ
ไปมาดริดเหรอ
ไปไหนฮะไปดิ
ไปหาคุณหีบ
<laughs>
ไปมาดริดเด้จะไปไหนแล้ว
อันนี้ถือว่าเป็นร้านอร่อยสุดอ่ะ
เรา
โอ้ยแต่เมืองนี้นะสมมุติเราแต่งตัวกันนะมันคงมัน
นะครับ
โอ้ยสบายเลยตอน
มากอ่ะ
โอ้ยอันนี้
นี้อากาศแต่งตัวกำลังเท่เลย
อันนี้จำเป็นนะครับถ้าเกิดคุณไป
เนี่ยดูเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูในเมืองนะฮะไม่ว่าจะตรงไหนไงก็ตามถ้าไปยืนถ่ายรูปไม่มีคำว่าพลาดอ่ะมันสวยหมด
อืม ครับ อ่ะมาถึงร้านนี้นะขอแก้ตัวคือยังมีอาหารอีกประเภทหนึ่งที่พูดไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็คือแฮม
อืม ใช่
เรื่องนี้พี่ต่อยรู้จักเป็นอย่างดี
ครับ
นะครับเพราะว่าพี่ต่อยทานแฮมบ่อยมาก
ครับ
แฮมที่สเปนจะเป็นแฮมที่มีขายเยอะมากๆ
ใช่ครับ
แต่ร้านที่ดังที่สุดเนี่ยเขาก็เคลมว่าเขามีแฮมเยอะที่สุดประเภท
อืม
และที่นี่จัดเป็น museum กึ่ง open bar
อืม
หมายความว่าถ้าคุณจะเข้ามาเมาแฮมกันแล้วหรอก็
<laughs>
ได้ทุกเวลาครับ
เป็นปาร์ตี้แฮมดีกว่าใช้คำว่าปาร์ตี้
อืม
ไม่คุณดูเดี๋ยวจะเห็นว่าปาร์ตี้จริงๆสองชั้นนะครับจะมีบาร์ยาวเลยเสิร์ฟเฉพาะแฮม
แฮม
ท่านผู้ชมดูนะเป็นขาขานะฮะ
นะ
แล้วก็แบบจะซื้อทั้งขาก็ได้
ไม่ว่า
ไม่ว่าแล้วแต่
ถ้า ถ้าฐานะเราดีจริง
แหมระดับเราใช่ไหมฮะ
เราก็ซื้อ นะฮะแต่เราไม่ซื้อ
เนี่ยเป็นบาร์นะท่านผู้ชมบาร์อะไรบาร์แฮม
บาร์แฮม
เป็นบาร์แฮม
บาร์แล้วบาร์ เป็นบาร์แฮมแฮมแฮมทุกอย่างมีหมด
แล้วก็ แล้วแต่ว่าจริงๆนะฝรั่งบางค่านะเขาก็กินพวกไวน์พวกเบียร์
เบียร์
อ่า
ครับ
อะไรเงี้ยเฮฮากันไปด้วยไง
ทั้งวัน
ใช่
เพราะฉะนั้นเขาก็จะสนุกแล้วเมืองเขาได้เปรียบตรงนี้ท่านผู้ชมคือมันหนาว
ครับ
อากาศมัน
ฮะ
อากาศเย็น
เย็น
ฮะ
กินยังไงก็มีความสุขมาบ้านเราร้อนตับแตก
ครับเพราะ นะ
นะฮะ มีมีแฮม
เขาบอกว่าแฮมเนี่ยมันมีหลายราคามีหลายรูปแบบ
ใช่ใช่
นะครับแล้วก็แบ่งตามประเภทของหมูด้วยแต่ที่แฮมสเปนดังเพราะว่าทำจากหมูดำถูกต้องแล้วหมูดำซึ่งเป็นสายพันธุ์จากไอบีเรียแท้ๆท้องถิ่นที่นี่หมูดำที่นี่จะเรื่องเยอะนิดนึงนะครับเวลาเลี้ยงเนี่ยจะต้องใช้พื้นที่หนึ่งเอเคอร์ต่อหนึ่งตัว
ใช่หมูดำ อืม อืม โอ้
เวลาจะทำแฮมเขาจะเอาหมูตั้งแต่แรกเกิดนั้นไป grooming ตั้งแต่ต้องการให้เป็นแฮมเลยเขาจะกินอะไรครับกินได้อย่างเดียวเท่านั้นก็คือกินผลต้นสนแล้วก็กินอะไรผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับต้นสนทั้งหมด
ใช่
จะไม่กินรำข้าวผมก็ไม่รู้ว่ากินอะไรจะไม่กินผักอื่นหรืออาหารประเภทอื่น
คืออะไรที่ไม่ใช่สนไม่กินเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรที่ไม่
ไม่ใช่ฮะไม่ให้กินไม่ใช่ไม่กินเลย
ไม่ให้กินต้องกินที่มาจากสนเท่านั้น
ใช่ใช่
นะครับและต้องมีพื้นที่ให้เดินเล่น
อืม
นะฮะหนึ่งเอเคอร์ต่อหนึ่งตัวเมื่อเลี้ยงจนเพลินและอายุครบสองปีปั๊บตายไม่รู้ตัว
อืม
นะครับจะต้องเอาไปให้ตายแบบไม่รู้ตัวเพื่อจะ
ฮะ
ไม่ให้
ไม่หลั่งสารพิษใดๆทั้งสิ้น
ใช่ แต่นี้แต่นี้คำว่าหนึ่งเอเคอร์ต่อหนึ่งตัวท่านผู้ชม
ก็ทำไงอ่ะ
เออเออเออ
ฟังแล้วก็ดูเอ๊ะเราพูดผิดว่าหนึ่งเอเคอร์คือ สองจุดห้า ไร่
ครับ
หมูตัวหนึ่งอยู่ในที่
นี่ฮะ
สองจุดห้า ไร่ท่านผู้ชม
ครับหนึ่งเอเคอร์
มันเป็นหมูลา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 พอเวลาจะกินเขาก็เอาลูกสนมาให้กิน
เออ เพราะ ครับ
ลาลาลาอยู่มันก็นึกว่ามันอยู่บนสวรรค์ไม่รู้
อ่า
ใช่เออ
เรื่องไงลาลา
พอสองปีปั๊บ
ตาย
เพราะที่ต้องให้พื้นที่กว้าง
แล้วแล้วแล้ว แล้วก็ลันลาก
ตายไม่รู้ตัวด้วยตายไม่รู้ตัว
ตายไม่รู้ตัว ที่ต้องพื้นที่กว้างเพราะต้องการกล้ามเนื้อในหมูไม่ต้องการแฟตมากเท่าไหร่
กล้ามเนื้อครับ ใช่ครับ
และเมื่อสองปีตายไม่รู้ตัวก็คือ ซี โอ ทู แบบสมัยใหม่ก็คือไม่รู้สึกตัวว่าตายหลังจากนั้นต้องใส่เกลือจะต้องเป็นเกลือ
น็อกด้วยคาร์บอนไดออกไซด์
สด นะต้องเป็นเกลือสดที่มาจากเกลือธรรมชาติทั้งหมดและก็ต้องเก็บเอาไว้สามปีรวมแล้วเป็นห้าปีถึงเริ่มรับประทานได้เก็บไว้ยิ่งนานก็ยิ่ง perfect มากขึ้น จะกลายไขมันให้เป็นมันประเภทที่ดีต่อร่างกายเหมือนกับน้ำมันมะกอกเลยอย่างไงอย่างนั้น
นะ ใช่
เดี๋ยวจะหาว่าใจไม้ไส้ระกำนำมาฝากยังมีป้ายราคา
นี่
เชิญรับประทาน เดี๋ยวจะหาว่าใจไม้ไส้ระกำนำมาฝากยังมีป้ายราคา
นี่
เชิญรับประทาน
ท่านผู้ชม
นี่ฮะ เรามีแค่ห้าสิบยูโรพอซื้อได้ไหม
เอ อ
นะครับอ่าก็ประมาณนี้ครับห้าสิบยูโรก็ประมาณนี้แล้วกัน
เขาต้องสไลด์บางๆ
ใช่ใช่ห้าสิบยูโรก็เป็นเงินไทยตอนนี้ก็
สไลด์บางๆโอ้ห้าห้าห้าสามสิบก็ประมาณ
ห้ายี่ห้า
สองพันเกือบเกือบ
สองพัน
เราเราเรียกอันนี้ว่าอะไรนะพี่พามใช่ป่ะพาม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
พาม่าแฮมอีกแบบครับนี่ไม่ใช่ครับนี่คือนี่คืออุ้ยนี่ไม่ใช่บางแล้วฮะหนาไปหน่อยนะฮะ
ปลาห้าแฮมอีกแบบหนึ่ง อันนี้เขา
เอาบางๆเลยฮะ
คือต่างคนก็ต่างต่างว่านะครับต่างเคลม
อ่ะหั่นเองเลยครับผม
จ้า
บา
ตายแล้ว สเปน
อ้าว
สเปนเขาบอกว่าแฮมเนี่ย
มีดมันใหญ่มันบางไม่ได้อ่ะ
ต้องเป็นของเขาถึงจะที่สุดในโลกเขาว่าอย่างนั้น
อุ้ยอร่อยอ่ะ ยอม
มัน
อร่อยอร่อย อร่อยมาก
เอาว่ากลิ่นอย่างนี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ
อร่อยอ่ะอร่อยจริงเลยแหละ
กลิ่นมันจะออกทางเค็มๆก่อน
ครับ
นี่นี่นี่คำว่าหั่นบางเนี่ยคืออย่างนี้
อืมนี่
นี่เห็นไหม
โหอร่อยมาก
มันจะบาง
อร่อยมาก
ครับ
ท่านผู้ชมครับการหั่นบางเนี่ยมันจะทำให้ไอตัวตัวแฮะ
โอ้ยท่านผู้ชมไอ้ที่หั่นก็หั่นไปไอ้ที่กินก็กินไป
คุณผู้ชม
ว
อร่อยจริงอ่ะ
วิธีการรับประทานบางท่านบอกว่ากลัวไขมันแล้วก็เลยไม่ทานไม่ได้นะครับ
อร่อยจริงอ่ะ
เพราะว่าเขาดองมาเพื่อให้กล้ามเนื้อกับไขมันอยู่ในสัดส่วนที่รับประทานแล้วเหมาะสม
อร่อยจริงอ่ะ
เวลาหั่นต้องหั่นให้ตรงตั้งแต่มันยันเนื้อและทะลุไปถึงมัน
อร่อยจริงอร่อยจริง
เวลาเราไปร้านอาหารฝรั่งคุณผู้ชมจะเห็นเป็นขาใหญ่ๆครับ
ไม่น่าเชื่อนะหมูกับเกลือ
ครับ
แล้วก็จะมีมีดบางๆยาวๆ
ครับ
คอยสไลด์สไลด์ปี๊ดเดียวสไลด์เป็นชิ้นสั้นๆเล็กๆบางๆอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนปอกผักผลไม้อะ
ถูกต้องแล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนท้องถิ่นเวลารับประทานก็จะเหยาะน้ำมันมะกอกนิดหน่อย
นี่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  ถูกต้องถูกต้อง
ให้มัน oily เข้าไปอีกนิดนึงนะครับลด
ถูกต้องหรือไม่ก็กินกับเม็ดมะกอกเลยก็ได้
ใช่ลดคอเลสเตอรอลได้เป็นอย่างดีในขณะที่ทานไปนะฮะคุณโกะเรื่องนี้ผมต้องอาศัยคุณด้วยครับนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณเชี่ยวชาญ
ได้ฮะ
อ๋อ
ที่สุดครับ
อืม
ไฮไลท์เลยเนี่ย
สนามอะไรครับ สนามเบอร์นาเบลใช่ไหมฮะ
เบอร์เบอร์นาบิวครับ
เบอร์นาบิวเหรอดูทีนะฮะเบอร์นาบิว เบอร์นาเบลเบอร์
เป็น
ผมอ่าน
นาบิว
สนาม home course ของ
ผมอ่านเหมือน พี่อ่ะ
เรียลมาดริดครับ
ถูกต้องนะครับซึ่งถือว่าเป็นสนามที่ดังที่สุดอยู่ในมาดริดประเทศสเปนนั่นเอง
ครับผม
นะครับเราก็ได้แวะเข้าไปนิดนึงนะครับตามภาษาที่เขาบอกว่าถ้ามามาดริดจะต้องมาสนามนี้
โหคุณไม่ไปอันนี้ถือว่าผิดเลยนะ
ผิดถนัดเลยนะครับสนามนี้นะครับเปิดมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ครับ
ครับ
นานแค่ไหนก็ว่ากันไปแต่ก่อนใช้ชื่ออื่นนะครับแล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นชื่อนี้ชื่อว่าอะไรนะ
เรอัลมาดริด
เรอัลมาดริดสเปน
ถูกต้องนะฮะเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า สโมสรนี้ก็มา take ไปไม่ได้ไม่ได้ take ครับก็คือมาใช้ชื่อนี้
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเมืองมาดริดเนี่ยนะครับผม
นะครับ ครับ
ทีมแรกที่อยู่ในเมืองมาดริดก็คือแอตเลติโกมาดริด
โอ้โหเอาไปเลย
อืม
นะฮะ
ครับคุณข้อมูลคุณไปเลย
เขาเป็นเมืองตราหมีนะครับ
อืม
ครับ
เป็นทีมตราหมีเขาเรียกทีมตราหมีนะครับเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนะฮะ
อื ม
ครับผมนะครับ
อืม
แล้วก็
ฉายาของทีมนี้คือ
ทีมเรอัลมาดริดนี่คือราชันชุดขาวเรอัลมาดริด
อ่า
อืม
นะครับผมเป็นทีมที่เมื่อสมัยก่อนนะครับผมเป็นเหมือนกับว่ามีเงินจาก
นี่ฮะ
คลังหรือว่ามีเงินจากกษัตริย์เนี่ยมาสนับสนุนทีมนี้
ใช่ใช่
เขา
อ่า
ใช่
อืม
เลยได้ชื่อว่า
ใช่
เบาๆครับผม
<laughs> นะครับ ในสมัยก่อนเปิดใหม่ๆนะครับสนามแห่งนี้บรรจุคนได้ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น คนแต่ปัจจุบันเหลือ แปดหมื่น กว่าคนทำไมรู้ไหมครับทำไมครับคุณโก้
เพราะว่าเขาเปลี่ยนจากที่ยืนมาเป็นที่มาเป็นที่นั่งหรือเปล่าครับอ่ะ
เค็มไหม เค็มไหม เค็ม
โอเค
อาเค็มครับอร่อยฮะ
ไม่เค็ม <laughs> ทำไมเก่งจังนะแม่นมากเลยเพราะว่าเขาเปลี่ยนเป็นไม่อนุญาตให้ยืน
เปลี่ยนจากที่ยืน ให้ยืนครับผมเพราะว่าเคยมีคนมีแฟนบอลนะครับมายืนแล้วก็ดูฟุตบอลแบบมันหนาแน่นไง
ครับ
เลยเกิดการเสียชีวิตเกิดเกิดขึ้น
ครับตอนนี้ก็เลยเหลือ
ก็เลย
แปดหมื่น กับ สี่ร้อย ที่นั่งตั้งแต่ปี สองพันสาม เป็นต้นมานี่เป็นบรรยากาศในสนามนะครับ
ครับ
โอ้ยใหญ่มาก
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งสนามที่หลายคนอยากจะไปเหยียบนะครับเพราะถือว่าเป็นสนามที่มีชื่อเสียงนะครับ
เกรทวรินทร์
เราไปมาแล้ว
ไปเตะในสนามนี้มาแล้วครับน้องเกรทวรินทร์
ครับผม
อ๋อที่เขาเก็บสตั๊ดของเขาไว้เลยในกล่อง
อ่าใช่
นี่ครับเป็นสนามนะครับซึ่งถือว่าเป็นสนามในการแข่งขันอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นนะทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆหรือทัวร์นาเมนต์เล็กๆหรือแม้กระทั่งในบ้านก็แล้วแต่
ทั้งในลีกและฟุตบอลยุโรปนะครับก็ใช้สนามนี้นะครับผม
ใช่ฮะ ครับซึ่งถือว่าเป็นสนามสำคัญของทีมด้วยฮะเดี๋ยวไปชมด้านอื่นต่อไปนะครับโดยเฉพาะสนามนี้เลย
เฮ้ย เอาตั้งแต่หันมายังไม่ได้กินเลยนะเว้ย เฮ้ยมันอะไรกันเนี่ย
สนามไม่สวยเลยเหรอครับ
อ่าสนามดู
สวยครับ
สวย
เลยเรียวมาดริดสเปน
สวยสวยสวย
เรอัลมาดริด
ก็ฟุตบอลก็ดูไปดิ
เออ
ไอ้เกตก็รู้จักกันไปกับเกตบริตอนมาใช่ไหม
อ่าอ่า เบอร์นาบิวครับเบอร์นาบิว
เบอร์นาบิวนะครับแล้วเป็นสนามอะไรเขาเรียกสนาม
บิว
สนามเหย้า
เหย้าของเรอัลมาดริด
ใช่ครับสนามเหย้าก็คือเป็นเหมือนเจ้าบ้านนะครับผม
นะครับ นะครับอันนี้ในส่วนเมื่อสักครู่นี้เราไปดูสนามนะส่วนต่อไปก็ไปดู museum
ไอ้กูใคร ไอ้ใครเสียงก็มาตายนะเว้ย
โอ้ย
อะไรวะ เฮ้ยไม่หันแล้ว
เออ อันนี้นะครับ
อ่ะอีกหน่อยอ่ะอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
โอ้
ด้านในก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์
ครับ
ใช่
นะพิพิธภัณฑ์ก็เอาประกอบด้วยดูผ่านๆเลยละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มสถิติการเตะ
เขาก็จะเล่าถึงเรื่องราวของเขาทั้งหมดนะคุณผู้ชมครับในของสโมสรเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันว่าความสำเร็จที่เขาเดินทางมาในในในเส้นทางของฟุตบอลเนี่ยเขาได้ถ้วยมาอะไรยังไงใดๆบ้างอยู่ในนี้หมดเลย
อ่าไป อืม อยู่ในนี้
คนเข้ามาก็จะเดินไปก็จะมีหน้าที่มา first love first first
อ่า ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นทีมและเป็นสนามที่เก็บประวัติศาสตร์ไว้ตั้งแต่วันแรกอ่ะ
นี่คือเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งของโลก
ของโลก
ใช่
เป็นทีมที่ซื้อนักเตะแพงที่สุดในโลก
ในโลก
โอ้
เขาจึงเขาจึงได้ชื่อว่าคือเขามีสองทีมที่คู่แข่งกันคือเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา
ปัจจุบัน อ่า
ใช่
อันนั้นอยู่ที่แคว้นคาตาลัน
ครับผม
อืม
นะครับ
บาเซ
เมืองบาร์เซโลนา
Real Madrid เนี่ยก็เป็นอีกคู่แข่งหนึ่งที่เป็นบิ๊กทั้งสองทีม
อืม
อืม
นะครับเวลาคู่นี้มาเจอกันเขาเรียกว่าเอลคลาซิโอ
อืม
อ๋อ
เป็นเป็นแมตช์เป็นแมตช์
แปลว่า แมตช์หยุดโลก
แมตช์หยุดโลกครับผม
โอ้โห
ก็คือช่วงนั้นถ้าคู่นี้เตะด้วยกันไม่ต้องไปเที่ยวเลยครับคุณผู้ชม
ครับ นักนักเตะที่ดังที่สุดของทีมนี้คือ
แน่นอน ซึ่ง คริสเตียโนโรนัลโดครับ
อ่า
เคยสร้างสถิติเป็นนักเตะที่แพงที่สุดในโลกย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป Real Madrid
ครับ
ครับผมแล้วรายการเรารายการอะไรฮะ
รายการทุนทูไนท์โชว์ครับผม
แน่นอนครับ พอดีโรนัลโดไม่ว่างไปช้อปปิ้งก็เลยไม่ได้เจอกันนะฮะ
อ๋อโถ่ตกใจนึกว่าพี่นี่แบบเฮ้ยเจอ
และ และนี่ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่คนไปมาดริดแล้วเนี่ยจะต้องไปดูทั้งหมดเลยนะฮะว่ามีอะไรกันบ้าง
คือต้องบอกก่อนว่าเป็นทีมฟุตบอลที่ได้แชมป์ยุโรปแชมป์ยุโรปเนี่ยเป็นแชมป์ที่ใหญ่
ครับ ครับ
นะครับผมอันดับต้นๆใหญ่ที่สุดในบรรดาฟุตบอลเป็นฟุตบอลสโมสรนะครับไม่
ลีกอืม
ครับ
ไม่ใช่ระดับโลกนะ
ครับผม
ไม่ใช่ระดับประเทศนะ
ฮะ
ระดับลีกทั้งโลกเนี่ย
อืม
ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย Real Madrid ได้เยอะที่สุด
และ stadium แห่งนี้นะฮะเขาจะมีห้องอาหารนะคุณผู้ชมครับแบบว่าเราจะดูบอลเตะเนี่ยเราเข้าห้องเนี้ยแล้วก็ทานอาหารเลยแล้วดูบอล
ครับ ครับ อ่าคาเฟ่
happy
ล่าสุดเนี่ยที่
นี่ไงเสื้อโรนัลโด
เนี่ยที่หนูได้ไปเนี่ยนะครับ
นี่โรนัลโดอ่า
อืม
ผมคือหนูไปดูเอลคลาซิโอมาครับ
ใช่
ครับโอ้โห
Real Madrid แพ้บาร์เซโลนาคาบ้าน นี่คือทีมที่หนูรัก
เชียร์ เชียร์เชียร์ใหญ่เลยแพ้
เป็นทีมที่หนูรักนะฮะ
ปัจจุบันนะอย่างที่บอกมี coffee shop นะครับสำหรับในการนั่งจิบเครื่องดื่มไปด้วยแล้วก็ชมไปด้วยรวมถึงมีภัตตาคารอยู่บนชั้นบนสุดแล้ว
ครับ
ครับ
นะฮะใครที่มีเงินเยอะๆอยากจะนั่งไปด้วยกินไปด้วยเมนูอาจจะแพงหรูหรามากแต่มันคือที่สุดของการนั่งชมแมตช์
ครับ
คือหนูบอกเลยเลยว่าถ้าเป็นแฟนแฟนฟุตบอลนะ
ดีๆ ครับ
แล้วถ้ามีฐานะหรือว่ามีอะไรนะต้องไป
ครับ
นะครับเมืองมาดริดเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าที่ที่เบอร์นาบิวเนี่ยหนูแบบมันเป็นหมดหมดยังครับผม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ผมผมบอกคำดีกว่า
นะ
ผมงงมาก
ครับ
ผมงงจริงๆคนดูฟุตบอลมันเข้าใจบ้างฟุตบอลก็จะเชื่อไหมพวกนี้ไปไปเที่ยวสเปนด้วยกันแทนที่จะไปดูอะไรสวยๆงามๆไปดูสนามฟุตบอล ท่านผู้ชมผมบอกจริงๆว่ามันรับไม่ได้
มัน
ผมรับไม่ได้
แหมอาครับ เวลาอาไปนอนเกือกกิ้งในสนามกอล์ฟหนูยังไม่ว่าเลยครับผม
เอาเป็นว่า
ผมไปหนามกอล์ฟผมไปตีท่านผู้ชม
ไปตีบางทีบางทีไปนอนที่สนามหญ้าก็มีหนูก็เห็น
ไอ้ ปะโถอันนี้นะไปสนามฟุตบอลโอ้โหยิ่งใหญ่มากโอ้โหผมเลยทนไม่ไหวเมื่อผมทนไม่ไหวท่านผู้ชมครับสัปดาห์หน้าผมจะพาท่านออกจากสนามฟุตบอลแล้ว
ครับ ครับ
เรายังคงอยู่ในสเปนแต่เราจะพาท่านมาอีกที่หนึ่งละ
อ่ะ
ไม่ท่านต้องมาอยู่กับอะไรฟุตบอลอะไรอย่างนี้อีกต่อไป
ออกไปนอกเมืองออกไปนอกเมือง
เดี๋ยวคอยดูสเปนของเราในครั้ง
ปากเรา
เดี๋ยวโทษนะครับท่านผู้ชม แกตีหรือเปล่า
หนูก็ตี
ตีไม่ตี
ตีแต่หนูไม่
ไม่ต้องไปด้วยกันแล้วไปตีต่างคนต่างตี
โอเคไปครับผมไปครับไปครับ
ท่านผู้ชมครับ สัปดาห์หน้าอย่าพลาด
ตีกอล์ฟปลาต่อยสนุกครับผมบอกได้เลย
อย่าพลาดสเปน
กินฟรี
กลัวไม่ได้ไปตีโทษ
ได้กินฟรีไปซุ้มไหนก็ว่าเออก็กินอะไรไม่รู้กินครับ แล้วเป็นผู้ใหญ่ไงต้องเลี้ยงไง
ท่านผู้ชมอย่าพลาดเลยค่ะสัปดาห์หน้าเรายังอยู่ในสเปนเพราะนี่คือ Amazing ต่างแดนครับ สเปนเนี่ยยังไงก็มีเสน่ห์
ครับ
เป็นประเทศหนึ่งถ้าเกิดว่าท่านไปยุโรปท่านจะต้องไปเที่ยวสเปน
ครับแต่ผมยังชอบช่วงทอล์กโชว์ไม่หาย
ใช่
ผู้หญิงห้าคนมารวมกันอยู่ที่นี้แต่ละคนเป็นแม่เหล็กทั้งนั้นเลยนะ
โอ้โห โอ้โห
อืม
บางคนก็พยายามจะเป็นแม่เด็กอยู่นะครับ
เอามีมี
มีคุณเบนซ์
มีมี
มีมี
ไง
คุณเบนซ์
คุณ
เป็น
อ่า
เบนซ์เขาบอกว่าเขาเสร็จ
ไง
คุณเบนซ์
งานละครเขาให้เรียบร้อยก่อนคราวนี้เขาจะเป็นแม่เด็กให้ได้แล้ว
ใช่หลังจากเป็นแม่เหล็กมานาน
ท่านผู้ชมอย่าพลาดนะครับ
โอ้โห
ครับ
สุดแค้นแสนมรักเป็นละครที่ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งฟอร์มใหญ่ของพี่จิ๋มมยุรฉัตรนะครับเมื่อกี้นั่งคุยกันหลังกล้องนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างพี่จิ๋มบอกว่าต่อยพี่ตั้งใจทำจริงๆเลยพี่ไม่อยากจะพูดเลยพี่แทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้โหฆ่าดาฆ่าดาราซะขนาดนั้นนะครับ
ตั้งใจเพื่อคุณผู้ชมครับ
ครับ
อย่าพลาดนะฮะจนกว่าจะพบกันใหม่วันจันทร์หน้าคืนนี้นอนหลับฝันดีแน่นอนเพราะได้ดูรายการของเราไปแล้วฝันถึงสเปนสิท่าฝันถึงสเปนไม่ต้องห่วงสัปดาห์หน้ามีเรื่องให้ท่านฝันอีกแน่นอนจนกว่าจะพบกันใหม่คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ็บนี้จำไปจนตายเจ็บนี้ไม่มีวันลืมเพราะเธอคนเดียวที่ทำให้ใจแหลกลานไม่มีชิ้นดี เจ็บนี้ รอวันเอาคืนเจ็บนี้แค้นทุกนาที ให้ฉันตายก็ไม่คืนดีไม่ต้องมีเรื่องที่ดีหลงเหลือในใจ
Hi YouTube สวัสดีครับ
อ่าอย่า
สวัสดี
สวัสดี
ลืมติดตามนะครับอย่าลืมติดตามอะไรครับผมติดตาม
อย่าลืมติดตาม
ทูไนท์โชว์ นะครับใน BornTvOfficial ครับ
ครับ
Subscribe กันเยอะๆครับแชร์ไปเลยครับแชร์ไปเยอะๆครับ
Hi
YouTube
Hi
หลายคนยังไม่รู้จักว่า YouTube แปลว่าอะไร
YouTube Hi
แปลว่าอะไรครับ
YouTube เนี่ยนะ You ก็คือคุณไง
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
ทูบก็คือทูบ
ครับ
อะไรไง
ให้ทุกคนพวกคุณจุดธูป
อ่ะจุดจุดทูบ